เนื่องจากวันนี้คือมันมีรถคันใหม่อะครับทุกคนทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วอะครับในไหนก็ไม่รู้อะดูไหนดูอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอออะไรมันมีรถคันใหม่มานี่ Eternal Night Monarch เหรอผมมาใช้เพชรไปเท่าไหร่มาดูกันแต่ผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับคือรถคันนี้มันอยู่อันดับห้าของเซิร์ฟจีนหรืออันดับสามของเซิร์ฟไทยเอออันดับหนึ่งเซิร์ฟไทยนะครับจะเป็นคันนี้นะนี่ S Star Gazer อันดับสองจะเป็นอ่าแมคคาเรนครับผมอันดับสามก็จะเป็นรถคันใหม่คันนี้ที่เพิ่งมาแล้วคือผมต้องมันมันของมันต้องมีอะครับน้องน้องน้องหนูหนู everybody fucking job มันอยู่ในโหมด workshop นี่มันคือซาก้าย้อมสีติดปีกนั่นเองผม mark เพชรไว้ก่อนผมมีเพชรอยู่ หกหมื่นสี่พันสองร้อย มาดูกันซิว่าผมจะใช้เพชรไปเท่าไหร่ เรื่อยๆเลยชิวๆวันนี้ชิวๆคือแบบครั้งเดียวได้ถาวรแล้วดูดิ สิบวันไอ้สัสพี่ไม่เปิดไฟในห้องอะไม่ครับผมชอบมืดๆครับผมไม่ต้องการยี่สิบวันผมต้องการแค่ถาวรเท่านั้นรัวๆเรามันรวยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เรามันรวยอยู่แล้ว อีกแค่ช่องเดียวเท่านั้นผมว่าเซตนี้ไม่ได้สี่สิบห้าอันนี้ไม่ได้ชัวร์อันนี้ไม่ได้ปล่อยไปเลยอ่ะกดไปเลยเราต้องซื้ออีกแน่ๆคันนี้คนจีนขับซิตี้สิบเอ็ดได้สี่เก้าเลยนะพี่ใช่หรอไอ้เชี่ยพี่ยังไม่ลงหนึ่งนาทีเลยอย่าเพิ่งไปถึงนั่นเลยน้องป๋องกระมงทองพับเร็วๆขอร้องไอ้ฉัน เก้าพันเพจแล้วจาน ขอ
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
ก็บอกไม่ค่อยอยากโม้เท่าไหร่อะครับอืมได้รถใหม่แล้วอ่ะนะได้ข่าวว่ามี skin ด้วยหรอมีเหรอที่ chatmong จะรีรอ มีชุดใหม่ครับเปล่าอยากได้ชุดใหม่อะครับแบบใหม่ก็ต้องใหม่ทั้งหมดเลยไม่อยากใหม่แค่แบบรถอะครับอืมชุดลูกมีหมดแล้วอืมอะไรอ่ะชุดเสื้อผ้าเหรออุ้ยแฟชั่นน้อยไม่ซื้อรักกัน <laughs> รักกันนะมันไส้รักกันนะตอนนี้โม <laughs> ตอนแรกผมมีอยู่หกหมื่นสี่พันสองร้อยลบไปเหลือห้าผมใช้ไปหนึ่งหมื่นสามร้อย what the fuck เยอะเหมือนกันนั่นเนี่ยเลยเอามาก่อนซิไหนโอ้โหรถอย่างเท่ซาก้าย้อมสีอะไรอย่างนั้นน่ะทุกคนโดยรถคันนี้นะครับชื่อรถว่า Eternal Night Monarch เป็นรถที่มีค่า stat นะครับเน้นหลักๆสามทางคือ speed คือพุ่งเร็ว End Tank เก็บเก็บหลอด End Tank ง่ายแล้วก็ Power แรงดูง่ายว่าแรงอัตราเร่งดีประมาณนั้นเออคุณสมบัติพิเศษทุกครั้งที่คุณใช้ mini boost ความเร็วสูงสุดพื้นฐานบวก ศูนย์จุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงทับซ้อนกันสูงสุด สิบแปด ครั้งและได้รับ End Tank สามเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เรากด mini boost เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยจะบวก ศูนย์จุดสาม กิโลเมตรความเร็วอาจจะเพิ่มสมมติเราวิ่งสักสามร้อยมันจะเพิ่มเป็น สามร้อยจุดสาม ทับซ้อนกัน สิบแปด ครั้งก็เอา ศูนย์จุดสาม คูณ สิบแปด จะได้เท่ากับ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรทั้งหมดเลยก็คือความเร็วสมมุติเราวิ่งอยู่ที่สามร้อยสิบปกตินะแบบ skill ไม่ติดแล้วมีไอ้คุณสมบัตินี้ขึ้นมาเราจะวิ่งเป็น สามร้ ร้อยสิบห้าจุดสี่ ประมาณนั้นเข้าใจอะป่ะ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่นะครับการปรับแต่งนะครับเอามาตรงกลางนะครับอันดับแรกนะครับเครื่องยนต์เอามาตรงกลางระบบขับเคลื่อนเอามาทางซ้ายนะครับสาย quick boost ความเร็ว mini boost นะครับเชื้อเพลิงเอามาทางซ้ายคือสายระยะเวลา quick boost ความเร็ว mini boost เทอร์โบดิ่งยาว N tank เอามาทางซ้ายคือสายความเร็ว mini boost ระยะเวลา quick boost เหมือนเดิมครับทุกคนนี่ดูรถซาก้าติดปีก เทปลาดูดีปิดเปิดไฟเป็นไงสีสวยเป็นสีคือรถมันไม่ใช่สีแดงนะเว้ยจำไว้นะรถไม่ใช่สีแดงมันเป็นสีดำประกายแดงนะรถคันนี้นะครับ ส่วน skin มันน่ะเหรอ เปลี่ยนธีม skin ผมบอกเลยเข้ากับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะเพราะว่ามันเป็นรถแบบเหมือนเหมือนอยู่ในหิมะเออพี่ไม่ต้องเปลี่ยน skin นะเอาทำไมอะเอาจริงสีสีเดิมดุกว่าแต่สีนี้จะเป็นใสๆหน่อยแบบ แนวผู้หญิงขับหน่อยแล้วกันแต่ผมจะเอาเป็นสีดำแล้วกันครับ skin ก็จะบวก charge time ศูนย์จุดหนึ่งนะครับแต่ไม่เอาครับเอานี่แหละ เดี๋ยวเราไป test ความเร็วให้ดูก่อนละกันนะครับว่าความเร็วมันเป็นยังไงเอ่ย ความเร็วปกติของรถนะครับ ปกติเลย สองร้อยจุดเก้า skill ไม่ติด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยสิบจุดเจ็ด คือความเร็วอ่ะมันจะเพิ่มเรื่อยๆเว้ย ถ้าเรากด mini boost เห็นไหมเป็นสามร้อยสิบสี่เอ้ยสามร้อยสิบเอ็ดแล้วดูนะดูตรงนี้นะ mini boost อีก สามร้อยสิบเอ็ดจุดเก้า ดูขวานี่อีกความเร็วจะเพิ่มอีก ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยสิบสองจุดห้า เอาเป็นว่าผมจะบอกความเร็วสูงสุดของมันแล้วกันนะครับคือเราต้องเก็บไอเห็นเห็นเลขสิบบนซ้ายไหมเราต้องกด mini boost อ่ะให้สูงสุดสิบแปดก็คือทับซ้อนสิบแปดครั้งครับ สามร้อยสิบสามแล้วดูมาดูมาดูเรื่อย ต่อมาผมอีกสองครั้งปึ๊บปึ๊บโอเคครบแล้วความเร็วสูงสุด ซี ดับเบิลยู skill ติด สามร้อยสิบห้าจุดห้า แรงกว่าซาก้านี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า ซี ดับเบิลยู สองร้อยเก้าสิบสองจุดห้า ครับผม แรงเอาเป็นว่าแรงแล้วกัน แต่ก็ลองเล่นหน่อยแล้วกันลองเอาไปเล่นก่อน พี่เอาไปตัดคลิปลงแน่เลยอย่ารู้เยอะนะไอเด็กนี่ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยดาวคนเกียรติไป จี เอ็ม ฟังผมอยู่ จี เอ็ม ฟังผมอยู่เบาดูไว้ อยากเจอนักแข่งอะครับชื่อยูองยูอีอะไรเงี้ยนะ หยุนให้เหล่าซืออะไรเงี้ยมีหรือเปล่าอุ้ยมีรถถังไอ้ตู่เลยทุกคนดูดีรถถังไอ้ตู่อะครับ รถคันใหม่แฟชั่นสูงที่สุดในเกมไม่ได้ในเกมแต่ในห้องนี้อะครับมีแล้วเปล่า ไปก่อนละกันครับไม่ยุ่งครับเรื่องนี้ไอ้ตู่ครับไอ้ตู่ไอ้ตู่อยู่หลังผมครับทุกคน เฮ้ยไอ้ตู่มันโหดว่ะรถถังไอ้ตู่อ่ะทุกคนรถถังไอ้ตู่สปีดพาจะแซงผมว่ะ เอาบักนี้เอาเอาคุณตีนเอาเบรกเฉยบักฮาแดกดาวเห็นไหม เอา ได้ดี อะไรรถผมแรงกว่าทุกคนนี่รถผมแรงกว่าทุกคนอย่ามา เอส พี เอ็กซ์ มันก็แค่แบบไม่ต้องเก็บในตัวเฉย เอส พี เอ็กซ์ มันก็ต้องไม่แค่เก็บในตัว อะไรรถผมแรงกว่า รถผมแรงกว่าอย่ามายุ่งกับผมอย่ามาอยู่กับกุ้งอย่ามายุ่งกับกูครับทุกคนไปก่อนละ มาดิมาดิเลี้ยงบูดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้ย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เฉยทุกคนไปก่อนละกันนะ มาดิมาดิตามไม้ทันตามไม้ทันตามไม้ทันรถผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หลักก็แค่อันดับสามของเซิร์ฟอะครับ เราอย่าไปยุ่งเราอย่าไปพูดถึงอันดับดีกว่าเอาจริงๆซะเฮ้ยถ้าคนแบบเราเราฝึกด่านนั้นจริงๆหรือแบบเก่งด่านนั้นจริงๆอะไม่ว่าเราจะใช้อันดับสิบแล้วก็แซงกันรถอันดับหนึ่งได้อะเอาจริงๆซะเว้ยนี่เป็นไง เป็นไงนะคำคมบาดตูด มาดิ ตามไม้ทันดิ ตามไม้ทันดิตามไม้ทันดิรถโกงอ่ะตามไม้ทันดิตามไม้ทันดิรถโกงอ่ะตามไม้ทันดิ เออตามไม้ทันดิ เออ ซี ดับเบิลยู ไปดิหนึ่งช่องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า วู้ อวัจจือเดออเวยูเว โอยูกับเพอโดเซเด ซิปีวา แอนโร แอมลูกทุก ตูเบียเล ผมไม่ได้เล่นเกมนี้หนึ่งปีงั้นก็กลับไปเล่นสิเว้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นตึงอยู่ตึงอยู่ ไม่ได้ตึงมันตึงเองโอ้ย อุ้ยสวยแล้ว โอ้โห ไอ้ที่หนึ่ง ผมลืมกด อี ซี ยู สามร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะมาดิ โอ้ เฮ้ยที่หนึ่งโหดว่ะทุกคนช่วยผมด้วยผมกินกล้วยบนหลังคา เอา โอ้ย ชนโอ้ยไม่ชนหรอเฮ้ย ไม่ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันโหดจังวะเฮ้ยทุกคนตามมันไม่ทันเลยว่ะ ผมต้องลองมันพลาดอ่ะมันด่าได้ว่าอะไร Toxic โอ้ <gasps> เฮียใช่ไหม มันโหดจังวะ อุ๊เออ เสียงอะไรพี่เมื่อกี้เสียงอะไรครับ คนดูใน YouTube อย่างเยอะใช่ครับคนดูในเฟซอย่างน้อยครับผม <laughs> ไม่เป็นไรเราได้ที่สองเราก็ถือว่าจูซี่มีแต่ปีศาจทั้งนั้นเหรอ มาดูกันนะผมตาสุดท้ายนี่ผมที่จริงเราพูดประสิทธิภาพแหละแต่คือน้องอยากเข้ามาเล่นด้วยก็เลยเชิญน้องเข้ามาหน่อยละกันน้องกัปตันน้องรักผมเองนะครับนี่ใช้ เอส พี เอ็กซ์ วาซาน ชุดเหมือนกันเลยหลังจากที่ผมเล่นไปสามตาแล้วก็ test รถไปนะครับทุกคนบอกไว้ก่อนว่าตอนแรกนึกว่ารถคันนี้มันหนักนะเว้ยแต่เอาจริงๆก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นไม่ได้หนักเลยแหละไม่ได้หนักเลย แต่มันเท่ว่ะดูดิมันมีปีกด้วยอ่ะเท่ปะล่ะรถมีปีกอ่ะเอออะไรงั้น ควรค่ากับการซื้อไหมหรอ อุ้ยแบตต่ำ หนึ่งหมื่นสามร้อยเพชรที่ผมเสียไปบางคนอาจจะได้ถูกกว่านั้นนะครับประมาณ เจ็ดถึงเก้าพัน เพชรนะแต่ผมเสียไปประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย เพชรนะครับ ควรซื้อไหมรถคันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่า มันมีรถอันดับหนึ่งตอนนี้ที่กำลังขายอยู่ก็คือ Stargazer นะครับ ไปซื้อคันนั้นก็ได้ แต่คือ ถ้าเราเล่นคันนั้นอ่ะเราจะแทบเล่นคันอื่นไม่เป็นเลยนะเว้ยเพราะว่าคันนั้นอ่ะ passive มันอ่ะคือ boost มันยาว แล้วมันต้องเปลี่ยนลายวิ่งแทบทุกด่านที่เราเล่นเลยแต่ถ้าสมมติเราอยากได้แบบ ที่จริงผมก็แนะนำให้ซื้อแมคคาเรนแหละแต่คือมันไม่มีขายแหละแต่คือรถคันนี้มันเป็นรองแมคคาเรนไงเออ แต่ผมว่าถ้าแบบอยากเล่นลายแบบปกติไม่พิสดารมากเหมือนลายรถคันอื่นๆอ่ะก็ซื้อคันนี้ครับผม ดูค่า turn มันไม่ได้เยอะอะไรเวอร์ขนาดนั้นแต่บอกไว้ก่อนว่าเล่นง่าย ไม่ได้หนักแต่ก็เลี้ยวได้ปะ ไม่ชนนะเมื่อกี้ ถ้าเราเข้าโค้งไม่ดีก็ไม่ชนอ่ะแต่ถ้าเราเข้าไม่ดีมันก็ชนเอง แต่เอาจริงไม่หนักครับผมหนึ่งหมื่นสามร้อยเพชรหรอ อืมได้อันดับสามของเซิร์ฟก็ถือว่าโอเคครับ ติด top five อ่ะ top five ของเซิร์ฟอ่ะโอเคนะ รถมันเท่ด้วยดูดิเวลากด nitro แม่งมีเปียวมา <laughs> nitro มีหลายสีมีแดงน้ำเงินฟ้าอุ้ยชน อุ้ยเป็นใครที่เชิญอ่ะเป็นคนที่ใช่ครับ นี่แล้วก็ไปถึงความเร็วสูงสุดได้เร็ว passive มันค่อนข้างโกงเลยเว้ย มีน้องผมที่เป็นแอดมินบอกว่าเล่นรถคันเนี้ยในด่าน City สิบเอ็ดคนจีนเล่นได้หนึ่งนาทีสี่สิบเก้า ไม่ใช่รถ ยู เอฟ โอ นะรถคันนี้นะ หนึ่งนาทีสี่สิบเก้านะเว้ยโอ้โหผมยังไม่ลงหนึ่งนาทีเลยดูดู record ดิผมยังอยู่สองอยู่เลยครับ ไง ผมถือว่าเล่นง่ายนะคันนี้เล่นง่ายไม่ได้เล่นยากถ้าอันดับหนึ่งคือมันจะเล่นยากนิดนึงเพราะว่า รถมันต้องเปลี่ยนลายวิ่งทุกด่านครับแต่ผมแนะนำคันนี้เป็นตัวเลือกทางที่สองถ้าใครอยากได้รถ meta อันดับหนึ่งก็ไปเอา Stargazer แต่สมมติใครไม่อยากเล่นลายพิสดารก็เอาคันนี้ครับผมเก็บเป็นแทงง่ายแรงพุ่งแรงประมาณนั้นมีปีกที่ต้องถ้างบไม่เยอะแนะนำรถ part ใช่รถ part จะมาแล้วครับเดือนหน้าครับวันที่หนึ่งครับ อาทิตย์หน้าพูดง่ายซะ พี่มอสลงคลิปไหมอ๋อลงครับลงลง มาลองเล่นให้ดู เข้ามา <laughs> ดูคันนี้นะทุกคน ดูคันนี้นะค่อนข้างโกงดู boost มันนะ boost มันยาวคันเนี้ย โอ้ย ดูดู boost มัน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  โกงมั้งล่ะ เป็นไง เห็นปะมันต้องเปลี่ยนลายวิ่งเว้ยถ้าเราวิ่งลายเดิมมันก็วิ่งได้แต่คือรถเราประสิทธิภาพแรงขนาดนี้เราจะไปวิ่งลายเดิมมันก็ไม่ได้ป่ะใช่ไหมล่ะถ้าเราวิ่งลายใหม่ความเร็วก็จะเพิ่มกว่าเดิมเออ แต่ถ้าสมมติเราแบบเผลอกลับไปเล่นคันเก่าอะไรเงี้ยนะ เอ๊ะลายวิ่งเก่ามันวิ่งยังไงนะอะไรอย่างนั้น ดูดิดูดิ บูมันไม่หมดให้ไงเป็นไง รถมันโกงกันนี่ นี่เป็นไงเออโกงมันละรถเอออันดับหนึ่งอะครับคันนี้ แต่มันก็จะแบบงงๆหน่อยนะลายนิดนึงเราต้องปรับตัวหน่อยครับแต่ถ้าไม่อยากปรับตัวมือใหม่อยากเล่นง่ายๆก็ อ่า Eternal Night Monarch แต่ถ้าอยากเล่นยากๆหรือแบบ มือโปรแล้วก็ Stargazer อะไรอย่างนั้น นี่นี่เป็นไงชนไปดิ <laughs> ผมก็ยังไม่ชินกับคันนี้นะเอาจริงผมก็ยังเล่นรถปกติเหมือนเดิม อันดับหนึ่งก็อันดับหนึ่งเถอะแม่งงงๆอ่ะ ไง มาพี่มาเล่นด้วย เป็นไง ถึงอันดับสาม skill จะไม่หวือหวามากแต่ก็แรงสุดๆ passive ครบก็เร็วดีใช่ passive ครบโคตรเร็วเกือบสามร้อยยี่สิบ